สุลาเวสีก่อนปิดก่อนปิดร้านนะครับ นี่นะครับสุลาเวสี ตอนนี้ต้องสุลาเวสี เลี้ยง
พี่เกียวใส่เสื้อสุราเหรอคะ
ใช่ครับ ตอนนี้สุรากำลังมานะครับ อ้าว มาดูเลยครับ ตัวง่าย White Spot White Orchid นี่นะ กินอาหารนี่อยู่เห็นไหม นี่ดูที่อาหารได้เลยนี่ White Orchid กุ้งยุงมือ ลูกค้าชอบบอกเหมือนกุ้งยุง นี่ แต่น่ารักนะ สุดท้ายต้องเลี้ยงเพราะ character นะครับ ส่วนมาจากโพโซนะ ส่วน White Spot นี่ แต่พวกนี้นี่มาจากตู้ปลาแล้วนะครับ เพาะมา แข็งแรง ไม่ได้มาจาก lake แล้วนะครับ ผมเลี้ยงด้วยน้ำประปาผสม อาร์ โอ ใส่ เจ็ดจุดห้า นิดนึง เน้นใส่ biofilm นะครับ สร้างอาหารนะครับ นี่แล้วก็มี Yellow Nose Yellow Nose เป็นพันธุ์ใหญ่นะ แต่ว่า Yellow Cheek ก็จะคล้ายๆ Yellow Nose นะครับ หาไม่เจอใช่ไหมครับ ตัวเล็กมากอยู่นี่ครับ <laughs> ตากล้องหาไม่เจอนะครับ Yellow Cheek จะเหมือน Yellow Nose นะครับ แต่ขาเขาจะเป็นเหลืองสลับแดงนะครับ แล้วก็มีขีดที่หลังนะครับ สุลาเวสีก่อนปิดร้านนะครับ Yellow Cheek จะเหมือน Yellow Nose นะครับ แต่ขาเขาจะเป็นเหลืองสลับแดงนะครับ แล้วก็มีขีดที่หลังนะครับ ส่วนอีกตัวนะครับ เป็นตัวเขาเรียกว่าอะไร เจ้าหญิงของสุลาเวสีครับ Harlequin นะครับ ขาวแดงเล็กมาก แต่ว่าไม่ตายนะครับ เล็กมากแต่ไม่ตายนะครับ ปกติเมื่อก่อนกุ้งป่ามาสงสารมากนะครับ เขาจะอยู่กับเราไม่นานนะครับ แต่อันนี้เป็นกุ้งเพาะนะครับ เลี้ยงเหมือนเดิมนะครับ น้ำประปาผสม อาร์ โอ นะครับ ไม่ต้องคิดมาก แล้วก็ใส่แร่ อันนี้ใช้ใช้แค่ เจ็ดจุดห้า นะครับ ที ดี เอส เหมือนเดิม ไม่เกินร้อยนะครับ เดี๋ยวตัวใหญ่แล้วค่อยว่ากัน ต่อมามาดูพวกที่มันพัฒนาขึ้นมาหน่อยนะครับ นี่ตัวนี้พัฒนาขึ้นมา นี่ครับ Galaxy รอบนี้ Galaxy นะครับ เหมือน White Spot แต่ว่าจุดเยอะนะครับ Galaxy นะรอบนี้มาจุดระเบิดเถิดเทิงนะครับ สวยมากนะครับ ส่วนอีกตัวหนึ่ง Blue Ghost Blue Ghost นี่เหมือน White Spot เลย แต่ว่าเป็นเหมือนสีเขาจะดูสว่างขึ้นนะครับ สีฟ้า แล้วก็มีตัวหนึ่งนี่ ชกลมครับ ชกลมกังฟูนะครับ กังฟูนี่ตอนนี้มันมีน้อยมากเลยนะครับ เลยยังไม่ได้เป็นตัวอย่างมา แล้วเดี๋ยวจะพยายามเอามาให้ทุกคนนะ เป็นตัวที่คนชอบมากนะครับ ตัวนี้ก็เป็นตัวเพาะเหมือนกันเลี้ยงง่ายนะครับ ก็ยังไงถ้าชอบก็มาได้นะครับ สุลาเวสีครับ